ช่วงก่อนโน้นพ่อติดเตียง มาช่วงนี้มาเป็นแม่นะทุกคน เมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมา ทั้งครึ่งปีนะได้อยู่ดูแลพ่อก็เรื่องการล้มรถอุบัติเหตุก็อาการดีขึ้นตามลำดับเนาะแต่ทีนี้ของพ่อนะคะทุกคนก็คือว่าพ่อใส่ท่อปัสสาวะพอไปถอดท่อปัสสาวะปัสสาวะเองไม่ได้ก็ ถอดออกมาได้1 เดือนแล้วก็พอไปหาหมอวันที่ 11 พฤศจิเมื่อวานก่อนนะพาไปหาหมอหมอบอกว่าทำท่าจะเป็นไตเพราะว่าปัสสาวะ เองไม่หมดมันก็จะลงที่ไตแล้วก็ทำให้บวมน้ำนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ท่อปัสสาวะเข้าไปมันก็คือการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเอามาเล่าให้ฟัง6 เดือนนะคุณพ่อหัดเดินแต่พอมารอบนี้มาเป็นแม่ค่ะทุกคนมาเป็นแม่ก็คือขาอ่อนแรงแล้วก็อาการ โดยรวมคือน้ำตาลสูงขาอ่อนแรงเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะฉะนั้นนี่คืออาการของแม่ในปีนี้รับเอาเต็มๆเลยค่ะ เราก็เข้าใจนะชีวิตของเราก็50กว่าแม่ก็80กว่ามันจะต้องเจอแบบนี้นะเจอในสิ่งที่เรารักและหวงแหนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ความเป็น เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพความเป็นจริงของชีวิตเพราะฉะนั้นเราหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้การเจ็บป่วยหรือว่าการที่เราจะหวงแหนสิ่งที่เรามีแล้วก็สิ่งที่เรารักให้มันยังคงอยู่มันคงจะเป็นไปยากและเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจเนาะอย่างเราแล้วเราก็ต้องฝึกทำใจตัวเองได้ทุกๆวันทุกๆครั้งที่เรามองเห็น แม่เราเจ็บป่วยพ่อเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็น ว่ามันไม่แน่นอนสิ่งที่มันมีอยู่มันเป็นสิ่งที่ลวงตาแล้วก็เป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆเมื่อไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องสูญเสียแต่ว่าเราต้องฝึก ใจเราฝึกความแข็งแกร่งเพื่อไม่ให้ หวนเสียใจในภายหลังเราก็พยายามทำดี ทำในวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะคือเราก็ไม่ได้เป็นลูกที่ดีแต่พยายามทำให้มันดีที่สุดแต่ละวันเพราะช่วงนี้ก็คือป่วยทั้งสองคนเลยระหว่างพ่อกับแม่ก็คืออาการเหมือนกับว่า มันขาดเราไม่ได้นะทุกคนเขาก็หากินเองไม่ได้ก็ต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องให้ยาเรื่องสารพัดจิปาถะเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีพ่อแม่วัยอายุเราๆนี้เนาะ40-50ถ้ามีพ่อแม่70-80แล้วก็เตรียมตัวรับในสิ่งเหล่านี้ซึ่งเราก็เพิ่งเจอและเอามาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนถ้าเจอแบบนี้ก็สู้ๆไปด้วยกันเพราะมันจะต้องเจอเนาะมนุษย์เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะเจอหนักเจอเบามันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวแต่ละ ช่วงของจังหวะชีวิตแต่ทั้งหมดที่พูดมาก็คือมันต้องเจอแน่ๆเจอกันทุกคนค่ะทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนที่มาติดตามรับชมแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังณตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลามากพอที่จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเจอทั้งพ่อและแม่ป่วย ขาอ่อนแรงพอๆกันพ่อก็เดินยังไม่แข็งแรงแม่ก็มาป่วยไปอีกคนหนึ่งก็เราก็จะพยายามทำช่องแล้วก็ทำ เวลาให้ ได้มีเวลาพอที่จะได้ไปเยี่ยมเพื่อนให้ได้มากที่สุดขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน